มาค่ะ มาเบิ่งการรีวิวกินไอศครีมเป๊กๆไอศครีมโบราณนะคะ ในบับแบบฉบับของอรธิดา ขยันประหยัดอดทนค่ะ อืมเย็นแก้ว <laughs> หวานชื่นใจ เขากินนะคะ มันจะย้อยนะคะ ตอนเป็นเด็กน้อยนะคะ เวลากินมันก็จะย้อยลงมาในศอกอย่างนี้นะคะ ย้อยลงมาตามศอกนะคะ แล้วก็อลิเลีย <laughs> ซุมเจ้าค่ะว่าแล้วก็อย่าขี้เดียดด้วยค่ะว่าไปตอนเป็นเด็กน้อยก็เป็นคือกันค่ะ มันย้อยนะคะ อากาศก็ฮ้อนๆเนาะค่ะเนาะกินบ่ทันกัดบ่ทันมันก็ย้อยลงมาน้ำศอกค่ะย้อยลงมาในเสื้อเอาเสื้อตุ้ยเอาค่ะ <laughs> ไอศครีมโบราณ แท่งนี้นะคะ ปัจจุบันอันละสิบบาท สมัยค่อยเป็นเด็กน้อยนะคะตอนค่อยอายุประมาณปหนึ่งปสองปสามนี่แหละค่ะ อันนี้แท่งนี้นะคะสิริราคาสามบาทสองบาทห้าบาทแพงสุดห้าบาทนี่แบบยาวเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าแซ่บจ้ะ อย่ามองค่าของโบราณอ่ะย้อย <laughs> มันย้อยจ้ะเพื่อนๆมาเด้อมากินน้ำกันค่ะแซ่บแซ่บแฮงหวาน ชื่นใจ กินแล้วไม่อ้วน <laughs> กินแล้วไม่อ้วนค่ะรับรอง เพราะมันละลาย กินบ่ทันมันละลายทิ่มค่ะไม่อ้วนค่ะ ได้กินแค่นิดเดียวค่ะเพื่อนๆจ้ามาจ้าเดี๋ยวจะกินเพื่อนะจ้าเด้อชื่นใจชื่นใจ